ย่านเสียเปรียบเขาได้แบบบางหันเขาเกี่ยวเขาได้บัดนี้เขาก็สิเกี่ยวเขาขึ้นได้บัดที่เดี๋ยวมันสิเสียเปรียบเกี่ยวในเด้อ จักหน่อย มันมีลูกมีเมียไปก็สิเกี่ยวถามข่าวถามข้าวนี่ล่ะเอาเกี่ยวจักหน่อยหมอแจ้งเนาะ ฟังเอาเด้อมาฟังก่อนเกี่ยวฟังเอาเด้อมาฟังก่อนเกี่ยวเป็นเกี่ยวเกี่ยวย่อยมาเด้อคนเอ่ยมาเด้อคนเอ่ยแกสลับกับอ่อยฟังและอร่อยหูมาพบพอยอสู่สุพรรณกว่าเขาจนนางมัวเมาหลงเวลามึนยืนเสือเต้นที่เด้อข้าวนี่สตินางตั้งบ่เทียงมาเด้อปีมาเด้อปีมาเห็นสีกำจังอยากยังสอนเบิ่งอะไรพี่เจ้านี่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 เรือสิตีว่าเจลูกเขนบ่แลเหลียวจะพวกเกี้ยวใบเหมือนบ่อ่อนตามาหอมจอมใจเจ้าว่าไม้เกียงเฮียงงวมจอมใจเจ้าว่าไม้เกียงเฮียงงวมสิเขาเดิมมารักไปใจกูผู้ดีปีลีแก้มเจ้าปีลี หันแก้มไปให้อีแม่แล้วเบิ่งแน่แก้มผู้บ่าวมันปีลีอีหลีบ่ โอ้ทั้งทั้งอีแม่กะเบิ่งแน่ ปีลีแก้มเจ้าปีลีเอ้ยผู้สาวซ้ำหน่อย ปีลีแก้มเจ้าปีลีสำนีเจ้าสิบ่แลเหลียวสิบ่ไม้คงเจ้าฉันบ่แก้มอันทามหมอลำจะสิบ่อยากได้ หมอลำจะสิบ่อยากได้เอาไปเป็นไพ่แม่เจ้าลองดูอดสลองใจหนูเกิดพอบัวบานเย็นเห็นใจน้องละมองเหมือนเอินใส่เห็นใจน้องละมองเหมือนเอินใส่สิพอเทียมเทียบได้บ่น้ออายซ้ำนางพอดอกนางหอมดอกกันให้กาดอกบัวพาลำนั้นได้กินชวนชมชื่นให้กินกินได้ละคือกับติมรอบอกนั่นเด้อบอกว่าจอดจอยเช้ามันบ่เห็นสาวนางน้องสาวนางน้องบ่แม่นว่าโอเล่นเล่น เล่นเลยละขอฝากพระมายมิตรเอาให้ติดผู้อาภาละกอมกันเป็นก่อนไปนอนนำไอเมียหลังของพี่ถึงเด้อพี่ถึงเด้อพี่ถึงสิมีหมื่นแต่สีดำขัวป่าฟันหากมีสิ่งกีดกันฟันต่อล้อโหลดเอาให้จดละคะน้องจะสิยอมมันได้บ่สนใจมันและบ่หวังของมันง่ายสงครามเด้อสงห้ามเด้อสงครามญาติผู้ชายเอาให้คนซาติงซาแล้วจังสินี้ เจ้าสิติคอยสิตามไปส่งเจ้าสิติคอยสิตามไปส่ง ปอดปงลาบังไหมในโอราปอดปงลาบังไหมในโอราหรือว่าพันรยาของพี่จะเสียใจมีไปพันรยาน่ะ บ่ทันมีเสียได้บ่บูไปเล่นบ้านได้ก็คือไปหาลัก